Vad suttit för? Ja, ett bil stanna.
Ja, stanna
อ๋อ men herregud
Oh, stackare.
Stackare.
หวังว่าจะไม่เต็ม อ้าวอ้าว
นี่แกก็ดูเดี๋ยวมันจะเป็นช่องอย่างนี้ช่อ
อ๋อ มันทั้งหมดมี4เลนเหรอพี่ 1 2 3 4 4ช่อง
มันมีทั้งหมดสี่ช่อง สี่ช่อง แล้วเขาเปิดช่องไหนแกเข้าแกก็ต้องเข้าช่องนั้นแกช่อ ออกไปถ่ายออกไปถ่าย
อ้าวออกตัวแล้ว เต็มเลยนะคะ คนข้างหลังชอบบอกว่าสวยมากนะคะ ลากเสียงมาซะ ซึ่งมันก็สวยจริงๆอะ ลมแรงนิดนึง
เล็ก
สีเขียวคือไปได้ใช่ไหม คะ
Yes sir, yes sir.
อ๋อสีเขียวคือไปได้นะคะ
Samma bil,
สีเขียว
samma signal för bilen.
เนี่ยค่ะ ทั้งหมดมี5แถวนะ ก็จะมีสีเขียวก็คือไปได้ นี่จอดให้ถึงหน้าถนนเลย
ก็เหมือนการจราจรทุกชนิดเนี่ยเหมือนกัน
เอ้า มี ambulance มา
ก็ ambulance มาเดี๋ยว båt ก็ต้องออกเลย
อ๋อ ถ้าเกิดว่า ambulance ขึ้นรถปุ๊บออกเลยใช่ไหมคะ
ขึ้น färja färja ก็ต้องออกเลย เพราะว่ามีคนป่วยในรถใน ambulance
อ๋อ มีคนป่วยในรถ ถึงแล้วทะเลนะคะ ทะเลที่อีกเกาะหนึ่งซึ่งช่อมากับพี่เหมียวกับแฟนพี่เหมียวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ทะเลเหมือนบ้านเราเนาะที่มี ทรายสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวช่อจะให้ดูนะ เดี๋ยวช่อจะเทิร์นกล้องให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็เขาก็จะมีตัวเหมือนว่าเขาเรียกอะไรนะคะ สะพานยื่นออกไปเพื่อให้คนไปกระโดดน้ำอะค่ะ น้ำก็จะไม่ลึกมากนะคะ แต่ถ้าน้ำลึกกว่านี้ทุกคนต้องมีเสื้อชูชีพนะคะ แล้วช่อก็จะตกปูแถวๆนี้ค่ะ ทุกคนตก เดี๋ยวเห็นมือไหมตกปูแถวๆนี้ ตกปูตกกุ้งนะคะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมเห็นสีขาวๆนั่นไหมคะ คือเขาอะมีคนมาแกะหอยนางรมไปแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังแกะไม่หมดหรอกทุกคน เดี๋ยวให้ดู โอ้โหเย็น น้ำเย็นเวอร์วัง นี่ค่ะ ก็ยังมีหอยนางรมเหลืออยู่นะ ซึ่ง วาย ใครช่างบอก <laughs> มันไม่ดีแล้วนะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มีแล้ว อ้าว ลื่นลื่นลื่น คนเขาเก็บไปเยอะมากเลยนะคะ หอยนางรมอ่ะ จะมีเหลือให้ช่อสักตัวสองตัวไหมเนาะหอยนางรม เดี๋ยวไปเดินหากันจ้ะ
ผมเพียร่วง
โอ้มีผัดวุ้นเส้น ลูกชิ้น
เออพอแล้วเซน เซน
Vad är det? Ost?
ไอ้นี่ไงที่ บอกว่าสำหรับคนลดความอ้วนกินมันไม่มี
Mozzarella heter det.
อ๋อ
ที่พี่ชอบกิน
เอ้ย อันนี้หนูเคยเพื่อนหนูเคยอยู่โรงเรียนนะแอนนี่นะเขาเคยทำให้กินอยู่พี่
อืม
อร่อย นางก็จะมาแบบนี้นะคะ ให้เห็นแค่มือพอค่ะ อย่างอื่นไม่ต้องให้เห็น เดี๋ยวลูกเพจหนูตกใจ <laughs>
ถ่ายตรงนั้นตรงเป้าผัวแล้วก็ถ่ายท้องเมีย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ น่ากลัว
เป้าผัวท้องเมียโอ้ช่างผัดซะกันเหลือเกิน
Basilika från balkongen.
บัส อ๋อ
อืม
โหระพาตรงนางบอกว่าโหระพาตรงระเบียงนางค่ะ ที่ชอบไปเอามานั่นแหละทุกคน <laughs> อันนี้น้ำสลัดเหรอคะหรือว่าไม่ใช่
ใช่น้ำสลัดก็ทำมาแล้ว
เราโอ้ย โอ้ยตายตกใจตกใจ กลับแล้วค่ะ คือทุกคนเห็นรถคันนั้นไหมที่จอดอยู่ตรงเนี้ยจริงๆอ่ะเขาต้องเข้ามาได้นะ แต่ว่ามันเต็มแล้วอะค่ะ เข้ามาไม่ได้ นางก็เลยได้ติดอยู่ตรงเนี้ยคันแรก กลับแล้วจ้าทุกคน ก็ เดี๋ยวให้ดูก่อน พอตรงนี้ออกใช่ไหมคะ สีเหลืองอีกคันหนึ่งก็จะเข้า นี่ค่ะ ก็จะมีรอตรงนี้นะคะ เสียงดังมากเลยเนาะ สวยมาก โอ้ กลับแล้ว เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก่อนแล้วคลิปหน้าค่อยแกะหอยกันนะคะทุกคน อันนี้ทางกลับเนาะอุ้ยลมแรงลมแรง